ที่เราได้ปฏิบัติมาแล้ว เราได้รู้อะไรบ้างเห็นอะไรบ้าง เราละอะไรได้บ้าง สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราละ เราได้ละอะไรเพิ่มเติมขึ้นบ้าง แต่ละเดือนแต่ละปีหรือแต่ละวัน เราต้องตรวจดูจิตใจของเรา ให้เห็นจิตใจของเรา ว่ามีอะไรอยู่ในใจของเราบ้างในปัจจุบันนี้ มีส่วนไหนมากกว่าในส่วน ความสุขหรือส่วนความทุกข์ ในส่วนความสงบหรือความไม่สงบ จิตใจของเรานั้นอ่อนน้อมวางง่ายสอนง่าย หรือแข็งกระด้างเหมือนเดิม หรือยังวุ่นวายเหมือนเดิม นี่เป็นเครื่องพิสูจน์ เราภาวนาแต่ละวัน ถ้าเราไม่พิสูจน์เราก็ไม่รู้ปัญหาของเราเอง เราก็ไม่ได้แก้ปัญหาของเราเอง เพราะปัญหาเกิดขึ้นในใจนั่น ผู้อื่นเพียงแต่บอกเท่านั้นแหละ การจะแก้ไขได้หรือไม่ได้นั้น เราต้อง ปฏิบัติของเราเอง แก้ในตัวของเราเองไม่มีใครแก้ให้ใคร ไม่มีใครละให้ใคร พระพุทธเจ้าพระองค์ก็บอกว่าพระองค์เพียงแต่ สอนและชี้หนทางเท่านั้น แต่การจะถึงจุดหมายปลายทางนั้นท่านต้องเดินเอง ไม่ใช่ พระพุทธเจ้าเดินแทนได้ พระองค์ก็ได้เดินถึงที่สุดแล้ว ยังแต่พวกเราเนี่ยยังล่าหลังอยู่ เมื่อไรจะได้ถึงไหน เราได้ครึ่งทางหรือยัง หรือยังเริ่มต้นอยู่ เราต้องพยายามตรวจ จิตใจของเราความเคารพความอ่อนน้อมความสงบความเย็นความ ฉลาดในการฝึกฝนตัวของเรา ให้ จิตใจของเรามีความเลื่อมใส ความเคารพความอ่อนน้อมในธรรมและในการประพฤติธรรม ในการปฏิบัติธรรม ในการที่ได้ยินได้เห็น เรามีความเลื่อมใสผูกจิตผูกใจ หนักแน่นมั่นคงแค่ไหน เราตรวจดูให้แน่ชัด เพราะที่พึ่งอย่างประเสริฐนั่นคือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอย่างประเสริฐ พระธรรมเป็นที่พึ่งอย่างประเสริฐ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอย่างประเสริฐนี่ ที่พึ่งของเรามีเท่านี้ ไม่ใช่เข้าของเงินทองเป็นที่พึ่งอย่างประเสริฐ บ้านช่อง เป็นที่พึ่งอย่างประเสริฐข้าวน้ำโภชนะอาหารที่พึ่งอย่างประเสริฐท่านไม่มี ท่านไม่ได้กล่าวถึง ไม่มีใครพูดเลย พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอน มีแต่พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอย่างประเสริฐ ถ้าเราไม่ฝึกอบรมเราก็ไม่รู้ว่าพึ่งได้ตรงไหนพระพุทธเจ้า ไม่เห็นพึ่งได้ เลยขาดความเลื่อมใสขาด ความเอาใจใส่ เพราะเราไม่เห็น เพราะเราไม่รู้ได้ยินแต่ท่านว่า แล้วก็ว่าตามตามกัน ไม่ได้ทราบซึ้งในจิตในใจของเรา เพราะฉะนั้นการปฏิบัตินี่แหละจะทำให้เรา ซึ้งในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เราจะได้ปรากฏ เห็นชัด อาศัยการปฏิบัติ การอบรม ที่เรามาใช้สติระลึก สอดส่องวิจัย ธรรมะที่มีอยู่ในใจของเรา ในปัจจุบันนี้ จิตของเราตั้งอยู่ ในธรรมอะไร ในธรรมส่วนไหนส่วนความสุขหรือส่วนความทุกข์ ส่วนความสงบหรือความไม่สงบ ถ้าจิตยังไม่สงบเราก็พยายาม ปล่อยวาง ตัดขาด จากสิ่งที่เกี่ยวข้องไม่ให้สงบ เราพยายามเข้าสู่ภายใน อย่าส่งไปข้างนอก โอปนายิโกให้น้อมเข้ามา ให้ดูเข้ามาอย่าให้ดูออกไป ให้ดูเข้ามาหาใจของเรา เรียกว่าโอปนายิโก จึงเป็นสวากขาโต ถ้าไปส่งออกไปแล้วไม่เป็นสวากขาโต พระองค์ ไม่ได้กล่าวให้ ออกไปไกลวุ่นวาย พระองค์ว่า โอปนยิโกน้อมเข้ามา ดูใจของเรา เห็นภายนอกก็น้อมเข้ามาใส่ใจของเรา ก็เป็นอุบายฝึกอุบายอบรมจิตใจของเราให้ฉลาด ให้เห็นสิ่งที่เป็น ทุกข์ว่าเป็นทุกข์จริงๆไม่สำคัญวิปลาส เห็นความทุกข์เป็นความสุข เห็นทางสุขเป็นทางทุกข์ เข้าใจผิดวิปลาสเคลื่อนคลาดจากความจริง จากธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คำว่า สุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดี คือปฏิบัติ คล้อยตามธรรมอนุวัตตามพระธรรม ยึดพระธรรมเป็นใหญ่ ไม่ขัดขวางธรรมอันถูกต้อง มันเป็นข้อปฏิบัติดำเนิน ออกจากทุกข์ เรียกว่าสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดี จิตยินดีทำตามพร้อมที่จะปฏิบัติพร้อมที่ จะรักษาในสิ่งที่ควรรักษา พร้อมที่จะละเว้นในสิ่งที่ควรละควรเว้น เมื่อสิ่งที่ ให้ละก็ละด้วยดีไม่ยาก ให้ทำก็ทำด้วยดีไม่ยาก เพราะทำแล้วมีประโยชน์ สุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนจิตใจของเรา ตรงต่อความจริง อันเป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ตรงต่อสัจธรรม ตรงต่อเหตุตรงต่อผล ตรงต่อศีล แต่พูดถึงเรื่องศีลเราก็ปฏิบัติตรงถูกต้อง ไม่ผิดไม่เพี้ยน จากความจริง เรียกว่าปฏิบัติตรง อบรมจิตสมาธิไปจิตก็แน่วแน่ตรง ตั้งมั่นอยู่ในสมาธินี่ พร้อมที่จะสงบ พร้อมที่จะได้ความสุขความวิเวก เมื่อความสงบเกิดขึ้นความวิเวก ในจิตในใจ มีความผ่องใส สะอาด เพราะฉะนั้นเราควรพยายาม สิ่งใดที่ขัดขวางไม่ให้ จิตใจของเราสงบเราก็ตรวจดู พอเราเห็นเราก็เอาออก เหมือนกับเขาดึงไม้ไผ่จากกอเนี่ย กระชากมามันติดตรงไหนเขาก็ลิออก ฟันออก ก็ดึงอีกติดตรงไหนก็ดึงออก ตัดออก เมื่อตัดหมดแล้วก็ดึงก็หลุดออกมา ไม่มีอะไรขัดข้อง จิตใจของเราที่ไม่สงบไม่มีสติปัญญาก็เช่นเดียวกัน อะไรมันขัดข้องเราก็ตรวจแล้วก็แก้ โอ้เราขัดข้องอันนั้นจิตใจของเราไปเกี่ยวพัน ไปยึดอันนั้นไปหน่วงอันนั้น ถ้าเราไม่ละไม่วางสิ่งนั้นมันก็ไปไม่ได้ มันก็สงบไม่ได้เพราะสิ่งนั้นมัน ขัดขวางอยู่มันก็สะอาดบริสุทธิ์ไม่ได้ เราไปเห็นเราก็แก้ปลดตรงนั้นออก มันติดตรงไหนอีก จึงไม่พ้นทุกข์ เราก็ดูให้ชัด การภาวนาไม่ใช่อื่นไกลมาแต่งใจของเรา ให้สะอาดนั่นเอง เพื่อเราจะได้ใจที่สะอาด ที่บริสุทธิ์ที่ดี เป็นสมบัติของเรา เรามาแต่งแต่ภายนอก แต่งแต่บ้านแต่เรือนที่อยู่ที่กินที่อาศัย แต่งเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่แล้วงานนั้นนี่ ทำมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแต่ไหนแต่ไหนไม่เคยเสร็จไม่เคยแล้วดอก เรามาแต่งใจถ้ามันสะอาดจริงๆนะ มันสำเร็จเหมือนกับพระพุทธเจ้าพระองค์มาแต่งใจสะอาดจริงๆนะ ก็เลยสำเร็จไม่ต้องแต่งอะไรอีก พ้นจากทุกข์ทั้งปวง เรามาแต่งใจของเราให้สงบให้ใสสะอาด ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องอยาก ได้โน่นอยากได้นี่ เพราะเวลานี้ไม่ใช่เวลาทำงาน เวลานี้ไม่ใช่เวลาอยากเวลานี้เวลาเราพักผ่อน เวลาเราสงบเวลาเรารักษาจิตเราก็ตัดขาดจาก อารมณ์ภายนอกเราก็มาทำงานส่วนภายใน จิตใจของเรา พยายามระลึก ส่องดูจิตใจของเราพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆก็ระลึกพุทโธพุทโธ เรารู้ตัวที่กระเทือนพุทโธพุทโธนี่แหละ รู้ตรงไหนก็กำหนดตรงนั้นก็ได้ จะดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็ได้ ให้แห่งใดแห่งหนึ่ง เพื่อไม่ให้มันหลงมันลืมเพื่อไม่ให้มันเผลอ จิตใจเปรียบเหมือนน้ำ <coughs> เป็นของละเอียด ถ้าไม่มีภาชนะรับไว้น้ำไม่ทราบมันไหลไปอยู่ที่ไหน ไม่ได้ใช้สอย เราไม่ได้เห็นน้ำเลยแห้งอยู่อย่างนั้น จิตใจถ้าไม่มี สิ่งที่รักษาไว้ไม่ทราบมันคิดเรื่องอะไรรู้อะไรเพราะฉะนั้นต้องอาศัยสติ เป็นภาชนะเครื่องรักษาจิตใจที่เราจะได้เอามาฝึกอบรม ให้จิตใจฉลาด สติความระลึกรู้ พุทโธพุทโธระลึกอยู่เรื่อยๆเราก็รู้ว่าจิตใจของเรา อยู่ในพุทโธ ถ้าตั้งมั่นในพุทโธจริงๆเนี่ยมีความสุขนะ ถ้าไม่มีอย่างอื่นมาเกี่ยวข้องมายุ่งเกี่ยว ให้พุทโธเป็นผู้สะอาดบริสุทธิ์จริงๆไม่ต้องมาก เราหลงเฉยๆอยากได้เห็นอยากรู้อยากเห็นอย่างโน้นอย่างนี้ให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันหลอก เรารู้อยู่แล้วพุทโธก็รู้อยู่แล้วเราก็กำหนดรู้อยู่ตรงนั้น รู้ไปรู้ไปมันก็สบาย เราไม่ต้องวุ่นวาย เมื่อจิตใจเข้าไปสงบแล้วเราก็จะเห็นโอ้คนอื่นเขาวุ่นวายเราไม่วุ่นวายสบายหนอนะ คนอื่นเขาดิ้นรนเราไม่ดิ้นรนเราสงบ คนอื่นเขาหิวโหยแต่เราไม่หิวโหยเราพอ เราก็สบายผ่องใสภายในจิตใจของเรา เราทำได้ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ไม่ใช่ สิ่งที่เหลือบากกว่าแรง ขอให้เราทั้งหลายพยายามรักษาดู สังเกตนักภาวนาเนี่ยนักสังเกตจับจิตใจของเราให้ได้ ถ้าเราจับได้ล่ะสังเกตได้ล่ะ จิตใจ มีนิวรณ์เราก็รู้ว่าจิตใจมีนิวรณ์จิตใจปราศจากนิวรณ์เราก็รู้ว่าจิตใจปราศจากนิวรณ์ จิตใจของเราเริ่มสงบก็รู้ว่าเริ่มสงบหรือยังไม่สงบก็รู้ว่ายังไม่สงบ จิตใจที่ฟุ้งซ่านก็รู้ว่าฟุ้งซ่านไม่ฟุ้งซ่านก็รู้ว่าไม่ฟุ้งซ่าน จิตใจง่วง เกียจคร้านอยากหลับอยากนอนก็รู้ เรารู้แล้วเราก็ สิ่งไหนไม่ดีเราก็ทิ้งไป เราเอาพุทโธผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เรียกว่าพุทโธผู้รู้เฉพาะ จิตเท่านั้น ก็มีความสุข ไม่ต้องเอามาก รู้อะไรไม่เท่ารู้จิตเห็นอะไรก็ไม่เท่าเห็นจิตของเราเอง เมื่อเราเห็นจิตของเราแล้วส่วนไหนไม่ดีเราก็จะได้ ทำให้ดีขึ้น ส่วนไหนที่ดีแล้วเรารักษาให้ดีการเห็นจิตของเรามีประโยชน์มาก เราก็เห็นส่วนดีส่วนไม่ดีที่มีอยู่ในจิต เราก็จะได้แก้ไขส่วนที่ผิดส่วนที่พลาดส่วนที่ไม่ดี ที่ให้เกิดทุกข์เกิดเวรเกิดภัยเราก็จะได้ตัดออกตัดออก มันก็จะได้เหลือแต่สิ่งที่มีประโยชน์ เอาต่อจากนี้ไปให้นั่งดูสมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน